สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับจะเป็นงานทอมือนะครับผมหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมขนาดกว้างของแผ่นงานนะครับผม9 เซนติเมตรขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผม14 เซนติเมตรนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับผมสีนี้จะเป็นสีบลอนด์นะครับผมสีที่ว่าผมกัดไว้แล้วนะครับผม นี่ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดร์หนีบม้วนทำ volume ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผม ลูกค้าซื้อไปนะครับผมลูกค้าสามารถใส่สีได้เลยนะครับผมตัวนี้ผมกัดสีไว้ให้แล้วนะครับผมหรือลูกค้าท่านใดที่มีผมสีบลอนด์อยู่นะครับผม ซื้อไปสามารถสวมใส่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำสีเพิ่มนะครับผมกิ๊บจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับผมกิ๊บจะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กนะครับผมไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตติดบนหุ่นตัวนี้ให้ดูกันนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่30 เซนติเมตรนะครับผมนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเส้นผมสุขภาพดีนะครับผมก่อนจัดส่งนะครับผมอบไอน้ำทำสปาทรีทเมนต์ให้นะครับ ลักษณะการติดนะครับผมเราติด ลงไปบนศีรษะเราเลยนะครับผม เราดึงแผ่นงานให้ตึงนะครับผม ปึ๊บ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมแล้วแต่เราถนัดนะครับผม สิ่งสำคัญเลยเราดึงแผ่นงานให้ตึงนะครับผม ติดเสร็จนะครับเราก็มาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผม จัดแต่งทรงผมได้เลยนะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดร์หนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม แบ่งกันได้ชัดเลยนะครับถ้าผมสีเดียวกันนะครับผมก็จะกลมกลืนนะครับผมแต่ว่าถ้าผมคนละสีก็จะประมาณนี้นะครับไฮไลท์ไฮไลท์นะครับผม ถ้าเราติดออกมาแล้วผมกำลังแบ่งชั้นกันอยู่นะครับเราก็หนีบนะครับผมหนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับผม จะหนีบปลายงุ้มก็ได้นะครับผม ใช้ความร้อนได้ปกติเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นผมแท้ 100% นะครับผม หนีบปลายงุ้มได้ปกติเลยนะครับผม ปิดผมหงอกได้ปิดผมบางได้นะครับผมเสริมผมให้หนาขึ้นได้เลยนะครับ งานรุ่นนี้นะครับผมมีชิ้นเดียวนะครับผม มีชิ้นเดียวที่ว่าผมทำสีไว้แล้วนะครับผมกันสีไว้แล้วนะครับผมจะมีชิ้นเดียวนะครับผมสามารถตัดแต่งให้เข้ากับทรงผมของเราได้เลยนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราใช้ได้นานๆยาวๆเลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมขออนุญาตหวีก่อนนะครับ ใส่มูสใส่เจลได้ปกติเลยนะครับผมจัดแต่งทรงผมได้ไปเลยนะครับ นี่ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หวีให้ทั่วนะครับผมหวีให้ทั่วนะครับ นี่ผมหนีบปลายงุ้มนะครับผม สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับผมด้านบนหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมสีหนังศีรษะเหมือนคนจริงๆเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ